สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นสำหรับ EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายของพระสมเด็จวัดระฆังในชุด เลื่อนสมณศักดิ์ปี 2397 ในพระเทพกวีของสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีโดยได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จาก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับซึ่งมีการนำบล็อกพิมพ์ของ ทั้งวัดเกศชัยโยและวัดบางขุนพรหมมาสร้างในพระชุดนี้ นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่ามีความหลากหลายในการสร้างพระสมเด็จ ซึ่งมีการลงรักปิดทองไว้ในชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใบเกศจรดซุ้มพิมพ์ เจดีนะครับพิมพ์ปกโพ พิมพ์เกศชัยโยพิมพ์ใหญ่หรือสุดท้ายนี่เป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับ6ชั้นอกตลอดซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนจะคุ้นกับพระบางขุนพรหมมากกว่าแต่นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง6ชั้นอกตลอดกับ พิมพ์เข่าบ่วงนี่ก็ทุกคนก็จะเป็นคุ้นกับบางขุนพรหมเหมือนกันแต่สร้างในคราวเลื่อนสมณศักดิ์ที่พระเทพกวีที่วัดระฆังปี 2397 อันนี้คืออาจารย์แจ็คกี้สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติ ให้ดูความแท้แน่นอนความชัดเจนความจริงของพระเครื่อง ให้ดูเป็นวิทยาทานไม่คัดค้าน ทัดทานความรู้ของบุคคลใดเพราะว่าถือว่าเป็นพระชุดเดียวกันที่ท่านสร้างแจกแก่เจ้าขุนมูลนายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีการลงรัดปิดทองลักษณะเดียวกันทุกประการนะครับแล้วความเก่าของเนื้อ หลักเนื้อทองไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นชุดเดียวกันแน่นอน เพราะมีหลักฐานที่จะชี้ให้ดูอยู่ตรงหน้านี้แล้ว นี่คือพิมพ์6ชั้นอกตลอด ซึ่งเป็นพิมพ์ของวัดบางขุนพรหมแต่ท่านนำมาสร้างที่วัด ระฆังในคราวฉลองสมณศักดิ์ที่พระเทพกวีในปี 2397 นะครับนี่คือว่ามีการรักษาเนื้อพระ นี่คือเรื่องประการแรกเนี่ยคือ พิมพ์เขาบ่วง เหมือนกันนะครับก็มีการลงรักปิดทอง นี่ท่านนำมาสร้างทุกบล็อกทุกพิมพ์เหมือนกันในการฉลองสมณศักดิ์นั้นแจกกับเจ้าขุนมูลนาย จะเป็นแบบป้อมๆไหมนะเขาบ่วงจะเป็นแบบเป็นป้อมๆเห็นไหมครับท่านจะเป็นลักษณะอย่างนี้ดูแล้ว ซึ่งจะหายากด้วยเหมือนกันแม้ พระบางขุนพรหมเองก็ถือว่าหายากสำหรับพิมพ์เขาบ่วงนี้ คราวนี้ให้ดูความแกร่งของเนื้อ เนี่ย นะครับผมให้ดูความแกร่งของเนื้อเลย เนี่ย เนื่องจากว่าพิมพ์เขาบ่วงอาจจะหนาทำให้ดูไม่กังวานให้ดูเนี้ยนะครับให้ได้ดูพิมพ์6ชั้นอกตลอดให้ดูว่า เหมือนเหรียญที่กระทบกัน ทุกประการเหมือนกันทุกประการสร้างในวาระเดียวกันทุกประการ การันตีโดยอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น พระเครื่องชุดนี้จะเก็บรักษาไว้เป็นมรดกตกทอดที่สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติหากผู้ใด ที่ มีเจตนาที่จะเช่าบูชาเป็นวัตถุมงคลของวงตระกูลด้วยความจริงใจด้วยความสัตย์จริงก็ ติดต่อที่ทานแจ็คกี้เมืองขอนแก่น 0950959585 ประเมินมูลค่าของพระชุดนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทแน่นอนนะครับ ขอบด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของสมเด็จวัดระฆังหรือสมเด็จบางขุพรหมก็ ประการใดก็แล้วแต่ในยุคนี้ไม่ควรจะต่ำกว่า 5 ล้านบาทด้วยพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณของพระสมเด็จ ซึ่ง ครอบจักรวาลอยู่แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น ชินะปัญชราปริตังมังลักตุสปทาขอพรของสมเด็จจันโตพรหมรังสี คุ้มครองทุกท่านให้ประสบโชคดีโดยทั่วกันทุกท่านครับ สาธุครับผม